วสีเขายังไม่ตาย
พวกคุณเป็นใครอ่ะ
ทำไมวสีจะไม่ใช่วสี
ฉันก็ไม่รู้ฉันอธิบายไม่ถูกแต่ถ้าเกิดว่าฉันไม่ใช่มาวสีของคุณคุณจะยอมยกเลิกงานแต่งงานไหม วี
วสีคิดจะทำอะไรแล้วทำไมต้องมองนายกวีด้วยสายตาแบบนั้นด้วยฮะอย่าลืมสิว่าคุณเป็นคู่หมั้นของผม
วี
คุณทำให้ผมรู้สึกแปลกๆเวลาเห็นคุณพูดได้ยินคุณพูดคุณทำให้ผมนึกถึงใครบางคน
คุณจะต้องยอมให้ฉันทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ว่าฉันคือละเวงไม่ใช่อมาวสี
ภายในหนึ่งปี ถ้าคุณยังไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนเชื่อว่าคุณคือละเวง คุณต้องกลับมาเป็นอมาวสีของผม
ตอนนี้คุณจะบอกผมได้หรือยังว่าคุณไปค้นห้องของเราเองทำไม
แค่ความจำเสื่อมอะมันจะทำให้คนเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยเหรอ มันจะมีวิธีที่จะทำให้วสีกลับมาเป็นคนเดิมได้หรือเปล่าล่ะ
กองว่าเราควรจะกลับมาคืนดีกันค่ะ
ตอนนี้ฉันกำลังสืบอยู่ว่าใครฆ่าละเวง
ฮะ
เชื่อหรือยังว่ามาวสีของคุณน่ะเขาตายไปแล้ว คุณมองฉันดีๆสิ คุณจำฉันไม่ได้แล้วเหรอ
อมาวสีคือเมียของผม
นี่คือระเวงอินทรักษ์คนที่ผมกำลังจะแต่งงานด้วย
ฉันต้องทำให้ทุกคนเชื่อให้ได้ฉันจะไม่ยอมเป็นคนอื่นไปตลอดชีวิตหรอก